ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยานะคะ มีแฟนเพจที่น่ารักนะคะ ทักหาหลังบ้านบอกว่า ช่วยทำคลิปเกี่ยวกับการเก็บ body ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ โอเค ขอมาก็จัดให้เลยนะคะ อ่า เรามายกตัวอย่างเลยนะคะ สมมุติว่าอันเนี้ยเป็น ซิก เอช หนึ่ง เอช วัน นะคะ ตรงนี้เป็น sig buy ถูกไหมคะ นี่ตรงนี้นะ เป็น sig buy แพทที่สอง เห็นไหมคะว่าเขียวกินแดงนะ อ่ะ ให้เรารู้ไว้ว่าตรงเนี้ยเป็น sig buy ทีนี้เราก็รออะไรคะ รอเขาย้อนลงมาเก็บ body เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยการที่เขาย้อนลงมาเก็บ body เขาลงมาแล้วเขาก็ถอดไส้ขึ้นไป ทีนี้การที่เราจะรอเข้าออเดอร์ เรารอให้เขาเก็บ body ได้กี่กรอบคะ แฟนเพจจริงใจเทรดเดอร์ต้องตอบได้แล้วนะคะ หนึ่งกรอบ สองกรอบ สามกรอบ และสี่กรอบ เห็นไหมคะ เขามีโอกาสที่จะย้อนลงมาเก็บ body ได้ถึงสี่กรอบเลย ทีนี้เราก็ดูว่าเขาย้อนลงมาลักษณะเขาย้อนเนี่ย เขาทำ พี เอ ที่ย้อนยังไง อ่ะ เราไปดู เอ็ม ห้า นะคะ เอ็ม ห้า นะ นี่เห็นไหมคะ เอ็ม ห้า ตรงนี้เนี่ยนะคะ อันเนี้ยคือการที่เขาย้อนลงมาเก็บ body เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะ นี่ ช่วงนี้เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยแดง แดง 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 เนี่ยคือการย้อนลงมา ย้อนคือเหมือนกับว่าสวนไปคนละทางกับ พี เอ อะค่ะ เมื่อกี้เป็น พี เอ buy ขึ้นมาใช่ไหมคะ buy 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 ปุ๊บ แล้วเปิดแท่งใหม่ปุ๊บ เอ็ม ห้า ย้อน นี่คือการย้อนลงมาเก็บ body เก็บได้ถึงไหนอย่างที่บอก หนึ่ง สอง สาม สี่ กรอบ เห็นไหมคะ อันนี้คือการย้อนแล้วเขาก็ทำ พี เอ buy ที่ไปในทิศทางเดียวกับชุดซิก นั่นแหละค่ะ คือจุดที่เราจะเข้าออเดอร์กันนะคะ คีแพงอีกแล้ว เอามาฝากจุกๆเลยสำหรับแฟนเพจที่น่ารักทุกท่าน เอาไปฝึกนะคะ อยากให้ทุกคนทำได้ อยากให้ทุกคนสำเร็จ และขอให้ทุกคนโชคดี ฟ้าสดใสกันทุกๆวันเลยนะคะ และมีความสุขมากๆกันด้วยนะคะ